ไม่น่าเชื่อ พลังจากสมาธิจะมากมายขนาดนี้ วันนี้คนเยอะมากค่ะ วันนี้อยู่ที่สถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดสวนป่า อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาหนึ่งร้อยยี่สิบหกวัดสวนป่านะคะ ชมบรรยากาศค่ะ ชมบรรยากาศวันปฐมนิเทศนะคะ นักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ห้าสิบสี่ค่ะ
ในวันปฐมนิเทศนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบสี่ นี้ จะมีพิธีมอบตัวเป็นศิษย์ค่ะ มีการถวายดอกบัว และพานดอกไม้ธูปเทียนแพ นักศึกษาทุกคน ถวายดอกบัวหน้ารูปของพระอาจารย์หลวงพ่อ มาชมบรรยากาศค่ะ
พร้อมนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญพี่เลี้ยงทั้งสี่ท่านนะครับ ชายสองหญิงสองนะครับ ถือพาน ธูปพานดอกไม้อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่อยู่ด้านข้าง สองคู่นะครับ ชายขวา หญิงซ้ายนะครับสองคู่
วันนี้คนเยอะ คนเยอะค่ะ
ยืนตรงนี้นะครับยืนด้านหน้าของนักศึกษาก่อนนะครับ
ในวันนี้ก็จะมีอาจารย์ผู้สอน พี่เลี้ยง แล้วก็นักศึกษาครูสมาธิ มาด้วยนะคะ มาร่วมด้วย สาววีโอก็อยู่นักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบแปด ค่ะ ได้มีการมาช่วยงานของพระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังสิรินทโลอย่างต่อเนื่อง เพราะเชื่อว่าการมาทุกครั้งคือการได้มาเติมพลังบุญ และได้มาพบกับเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ดี หลังจากเสร็จพิธีมอบตัวเป็นศิษย์แล้ว ทุกคนก็มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน
นี่เป็นตาราง ตารางตารางที่เขาจอง เป็นเจ้าภาพอาหารกลางวัน เต็มแล้วนะคะ นี่วันนี้พี่เจ๊เกียวเป็นเจ้าภาพ
ใช่
เป็นเจ้าภาพนะคะ
เป็นเจ้าภาพทั้งวันเลยอ่ะ ตั้งแต่เช้า
สาธุอนุโมทนา อนุโมทนาสาธุค่ะ พี่เจ๊เกียวเนี่ยก็คือเป็นเจ้าภาพนักศึกษาที่วันปฐมนิเทศที่ทุกปีนะคะ อ่าเจ๊เกียวนี่อ่าเป็นนักศึกษารุ่นที่เท่าไหร่คะขออนุญาต
สามเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดค่ะด้วยพลังของพระอาจารย์หลวงพ่อ
ตอนนี้ห้าสิบสี่แล้ว
ห้าสิบสี่แล้วยังยัง
เจ็ดรุ่นแล้วอ่ะ
อ่าใช่ สามสิบสี่สิบยี่สิบ ยี่ยี่สิบสิบกว่ารุ่นแล้วใช่ไหมคะ
สาม
อ่า
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดรุ่นแล้วก็ยังอยู่ช่วยงานพระอาจารย์หลวงพ่อ
นี่มันห้าสิบสี่แล้วไง เรายึดติดอะ
นะคะ
ปฐมนิเทศไม่เคย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่เคยขาด
ก็ยังช่วยงานพระอาจารย์หลวงพ่ออย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะคือดีมากๆนี่คือพลังของพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ
ใครจะกินก่อนได้นะ
ก็จะมีวันนี้จะมีนักศึกษาหลายรุ่นเลยนะคะ มีเจ๊เกียวเจ๊เกียวมาเป็นเจ้าภาพ อาหารนักศึกษาที่เลี้ยงอาหารนักศึกษา
แล้วเพราะว่ามา
เดี๋ยวไปดูอาหารกันค่ะ
เอามาบริจาคจ้ะ
อาหาร
ถ่ายรูปหน่อย
นะ
นี่ถ่ายรูปนี้หน่อย
ถ่ายรูป
เพื่อนร่วมมา
อาหารวันนี้นะคะมีก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ
ไปถ่ายเยอะๆนู้นหลายๆชาม
ใช่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทย ก็ใส่กระเทียมเจียว นี่กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวหอมๆทำเองนะคะ ค่ะ มาทานด้วยกันคืออะไรเอ่ย ธัญพืชนะคะ
ไม่ทานเห็ดเหรอ
มีเห็ดมี น่าทานมาก นี่เป็นธัญพืชนะคะรักสุขภาพ มาทานด้วยกันนะคะ
ถั่วนี่ต้มเปื่อย
นี้อะไรคะเมนูอะไร
ต้มธัญพืชค่ะ
ต้มธัญพืชนี่เลยอืม
มีแต่ธัญพืชค่ะ
มีแต่ธัญพืชรักสุขภาพ
ค่ะ รักษาไตด้วยเนี่ย
จริงเหรอคะ
ค่ะ
บำรุงเขาเรียกว่าบำรุงใจ
บำรุงเนี่ย
นะคะ บำรุงไต เมนูรักสุขภาพแล้วก็มีน้ำซอสนี่น้ำ
มี
เข้มข้น
มีลำไย
มีลำไย
มีเห็ดหอมมีดอกไม้จีนมีแครอทมีไชเท้า
มีดอกไม้จีน นะคะ มีอาหารเลี้ยงฟรีด้วย มาเรียนสมาธิกันค่ะ เครื่องปรุง จะมีน้ำส้ม ใส่น้ำส้ม เครื่องปรุงของ อะไรนะเห็ดหอมซอสเห็ดหอม โอ้นิดเดียวนิดเดียว ชิมกัน มาชิมกัน ชิมกันนะคะ อืม รู้สึกว่าจะ กลมกล่อม อืม มีเห็ดหอมด้วย เห็ดหอม อืม มี อะไรนะอืม ลำไย มีลำไยด้วย แล้วก็เออนี่นี่เลยหลายอย่าง ถั่วก็มีนะคะ ใครเคยทานบ้างแบบนี้ มีเห็ด มีเห็ด มีเห็ดนะคะ ใช่ไหมอืม เนี่ย เนี่ย มีฟักทองด้วยค่ะ โรยด้วยขึ้นช่าย อันนี้เป็นขึ้นช่าย โรยด้วยขึ้นช่ายนะคะ รสชาติมันก็จะกลมกล่อมรักสุขภาพ อืม อืม อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอม อืม รสชาติ อืม อร่อยมาก กลมกล่อม หวานหวานหวานลำไยแล้วก็ กลมกล่อมด้วย อ่า เครื่องสมุนไพร นะคะ ทานด้วยกันค่ะ อืม อร่อยมาก อืม จะมีความกรอบของ กรอบดอกไม้จีนนะคะ แล้วก็หวานหวานด้วยอะไรนะ นี่ นี่อ่าลำไยลำไย มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อ อืม อืม กรอบ อร่อย อืม
มีส้มด้วยนะคะ หวานหวานหวาน ส้มหวานหวานค่ะ ผลไม้เยอะ มีขนมหวาน เฉาก๊วย เฉาก๊วยนะคะ อร่อยมาก หอม ใส่เม็ดลำไยนะคะ เม็ดลำไย ใส่ลำไยด้วยค่ะ อร่อย หวาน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 เย็นชื่นใจ ทั้งหมดนี้คืออาหารฟรีนะคะ เชิญมาเรียนครูสมาธิกันค่ะ มีอาหารเลี้ยงฟรีอีกด้วย มาเรียนครูสมาธิกันค่ะ เรียนง่ายได้ประโยชน์มาก เรียนได้ทุกเพศทุกวัย เรียนฟรีมีอาหารกลางวันเลี้ยง มีสาขาให้เรียนสมาธิกว่า สามร้อยสิบสาม สาขาทั่วประเทศไทย ใกล้ที่ไหนเรียนที่นั่น มาเรียนสมาธิกันค่ะ กับพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล สายหลวงปู่มั่น ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มาเรียนครูสมาธิค่ะ